เฮ้ยแก เกาหลีเขามีบิบิมบับหรือข้าวยำเกาหลี แล้วไทยเราล่ะ มีข้าวยำอะไรที่พอจะนึกออกกันบ้าง ข้าคิดว่ามีข้าวยำแหนมแล้วนึง ของโปรดเลย เมนูทำตามได้ง่ายๆ คลุกเคล้ากับข้าวและของเหลือในตู้เย็น ข้าซอยแครอทแตงกวาคลุกกับเกลือ ซอยเห็ดต้มถั่วงอกและผักปรุงความนัวด้วยเกลือน้ำมันงา งาขาวคั่วและผงกระเทียมที่ใช้ผงเพราะขี้เกียจ
ตบนะ
ส่วนไอ้เต้าซองนี้ chofu ไร้แป้งแค่แกะออกมากลิ่นหอมเตะจมูกงาเน้นๆรสสัมผัสกรอบนอกนุ่มในกัดตรงไหนก็เจอ มื้อนี้สารอาหารครบถ้วนและดีต่อสุขภาพเน้นๆ เพราะแต่ละคลิปที่ผ่านมาโซเดียมในร่างกายกูหนักมากมึง เอาทุกอย่างลงไปผัดให้สุก
มาหมักหมูปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลรสดีพริกไทยงาขาวคั่วลงกระทะผัดให้สุก เชี่ยหายใจไม่ทันคลิปมึงก็รอกูพูดหน่อยได้ไหมตกแต่งจานให้สวยงามเหมือนหน้าตา เพิ่มรสชาติด้วยซอสโกชูจัง เพิ่มรสเปรี้ยวของกิมจิตัดเลี่ยน on top ไข่ดาวเยิ้มๆคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน จบคลิปนี้หาพลาสเตอร์แปะนิ้วให้กูด้วย หั่นผักจนลายตา หรือกูหิวจนตาลายวะมึง แต่อร่อยว่ะ